โอกาสที่จะกลับขึ้นไปทดสอบ high เดิม คุณนิรันดร์มองว่ามีความเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้วมันจะไปจากอะไรคะ
ถ้ากลับมาเรื่องราคาเนี่ยครับก็จะเห็นได้ว่าราคาได้ใกล้มากๆครับใกล้จุดสูงสุดนะครับก็ห่างกันประมาณ 5% นะครับจุดสูงสุดประมาณ 190,000 109,000 เหรียญสหรัฐตอนนี้ประมาณ 103,000 นะครับก็อีกนิดเดียวนะครับไม่กี่เปอร์เซ็นต์เท่านั้นนะครับอย่างที่คุณกีตาร์พูดเลยว่าตอนนี้ก็มีนักลงทุนออกมาพูดว่าตั้งแต่มันขึ้นมาเนี่ยโอ้มันจะไปถึง 150,000 200,000 300,000 นะครับ ผมอยากให้ทุกคนอาจจะมองกลับมานิดนึงว่าจริงๆแล้วด้วยปัจจัยหลักๆของ Bitcoin เนี่ยมันมีอะไรที่สามารถผลักดัน ราคาพุ่งขึ้นได้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าการที่ราคามันปรับตัวค่อนข้างเร็วในช่วงเวลาระยะสั้นเนี่ย การเคลื่อนไหวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นการปรับฐานอยู่ในทรง sideway น่าจะเป็นภาพที่น่าเป็นไปได้มากที่สุดในช่วงนี้ครับ
ค่ะ ทีนี้คือสิ่งที่เป็น narrative ของรอบนี้นะคะ มันก็ถูกมองว่า 1 ก็คือสินทรัพย์เสี่ยงมานะคะ ก็ Bitcoin ก็ถูกมองเป็นสินทรัพย์ trading เก็งกำไรนะคะ ก็เลยมาด้วยนะคะ อีกด้านหนึ่งก็มองว่าทองคำนี่เริ่มเต็มที่แล้วนะคะ เม็ดเงินก็จะโยกจากตลาดทองคำนะคะ โยกมาที่ฝั่งของ Bitcoin ที่ถือว่าเป็น digital gold นะคะ คุณนิรันดร์มอง 2 narrative นี้ยังไง 1 มากับ risk on 2 เงินจากทองโยกมา Bitcoin
ผมคิดว่าการที่ Bitcoin จะถูกมองว่าเป็นสินทรัพย์ Safe Haven เนี่ยอาจต้องใช้เวลานิดนึง ช่วงนี้เพราะว่ามีคนซื้อขายกับ Bitcoin ค่อนข้างเยอะ เราจะเห็นว่า correlation ของ Bitcoin กับ หุ้น Tech โดยเฉพาะเลยนะครับ จะมีความสัมพันธ์ที่สูงกว่าทองคำแน่นอนนะครับ แต่ถ้าเรา zoom out นะครับดูระยะยาวเนี่ยก็เห็นได้ชัดเจนเลยครับว่า Bitcoin เนี่ยเป็นหนึ่งในสินทรัพย์ที่มีไม่กี่ประเภทในโลกนะครับที่สามารถรักษามูลค่าได้ตั้งแต่มันเปิดตัวมานะครับและสามารถป้องกันเงินเฟ้อได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยนะครับเพราะอะไร เพราะว่ามันมีจำนวนจำกัดนะครับ มีแค่ 21 ล้าน Bitcoin ไม่สามารถเพิ่มพิมพ์เพิ่มได้ ทองคำยังขุดเพิ่มได้ แต่ Bitcoin เนี่ยมันมีแค่ 21 ล้านเหรียญนะครับ มันถูกดีไซน์มาเพื่อต่อต้านเงินเฟ้อ เพราะฉะนั้นผมคิดว่า long term เมื่อคนเข้าใจ Bitcoin มากขึ้น แล้วก็จะเปลี่ยนมุมมองว่า Bitcoin เนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่อาจจะ safe haven เพื่อรักษาความมั่งคั่งได้ในอนาคตครับ คือผมอย่างที่บอกครับว่ามันต้องใช้เวลานะครับในการเปลี่ยนมุมมองสำหรับนักลงทุนทั่วไปนะครับ แต่จะเห็นได้ชัดเจนเลยว่า หลาย ๆ คนจะเริ่มเข้าใจว่า Bitcoin เนี่ยไม่ได้มีผลกระทบหลักจาก สงครามการค้าระหว่างจีนหรือสหรัฐถูกไหมครับ ในขณะที่บริษัทต่าง ๆ ที่มีการ import export เนี่ยมันก็จะมีผลกระทบอย่างรุนแรง แล้วการที่ Bitcoin สามารถยืนราคาได้ค่อนข้างดีใน 2-3 เดือนที่ผ่านมาเมื่อเทียบกับหุ้นสหรัฐเนี่ยผมคิดว่าหลาย ๆ คนนักลงทุนหลาย ๆ คนก็จะเริ่ม เห็นตรงนี้ว่าเอออันนี้อาจจะเป็นสินทรัพย์ที่เราสามารถ allocate portfolio ส่วนหนึ่งไปลงทุนได้ แต่การที่ Bitcoin เนี่ยรักษาระดับได้ตอนนี้อยู่แสนเหรียญผมคิดว่าก็จะน่าจะสามารถดึงความสนใจจากนักลงทุนทั่วไปได้มากขึ้นในระยะนี้ครับ ครับต้องบอกก่อนว่า cycle นี้ยังไม่จบใช่ไหมครับตั้งแต่ผมพูดมาเสมอว่า cycle นี้ยังไม่จบที่ผ่านมามันเป็นการปรับฐานชั่วคราว มันปรับฐานค่อนข้างรุนแรงเนาะมันลงมาประมาณ 30%เลยใช่ไหมครับหลายๆคนก็ตกใจ ต้องบอกว่าผมยังเชื่อว่ามันเป็นการปรับฐานอยู่ใน cycle นี้ และ cycle นี้เนี่ยถ้าดูจาก 4 year cycle มันจะอยู่ไปถึงสิ้นปีนี้